ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิ้งที่เตานี้นะครับผม เตรียมเรียบร้อยแล้ว เขียง นี่ตูดหมึก เดี๋ยวจะมาทำให้มันน่ากินนะครับ อืม อืม
ถ้าใจไหมได้ไหม
มาครับ เดี๋ยว เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการหมักนะครับ อันนี้เป็น ใส่ไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใส่ไปนิดหน่อย อืม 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 ขาดไม่ได้นะครับผม นี่ หวานหวานอร่อย เข้าสู่ขั้นตอนขยำ กินเองนะครับ ไม่ต้องใส่ถุงมือ <laughs> สุดยอด
กันกัน
โอ้
เนี่ยกูกูไปวุ่นวุ่น
ก็ไล่ปิดมันอย่าง กุ้งเผา
มา
อืม นี่หมักแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ รอเข้าเตาปิ้งอย่างเดียวนะครับผม
เด็กเขาวัดน้ำที่ดีเป็นยังพี่
นี่นะครับ ทีแรกว่าจะทำกุ้งแช่น้ำปลาไม่ทำแล้วครับผม อดใจไม่ไหวละ นี่ อย่างนี้เลยนะฮะกินอย่างนี้เลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาเดี๋ยวจะลองกินให้ดู ยั่วน้ำลายครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ด ไม่ขาวด้วย ล้างโซดาเรียบร้อย เมนูลดความอ้วน เฮ้ยทำไมจิ้มไม่เข้าวะ อ๋อ <laughs> นี่ฮะ เล่นตลก แป๊บเปิดแป๊บนึง ไอ้สะ เมนูลดความอ้วนนะครับผม ลองดูแล้วกัน เราตามด้วยอันนี้ฮะ อืม
ถ้วย
หืม
ถ้วยก็ใส่หัวกุ้ง
นี่ก็ได้ นี่ ปิ้งหมดแล้วนะครับ ปิ้งหมดแล้วนะครับ เหลือแต่อันนี้ฮะ
เมนูไทยเมนูมัน
เหลืออีกหนึ่งเมนูครับผม ยั่วน้ำลายครับ
โอ้สีน่ากินแค่เนาะ
บ้านๆนะครับผม ทำกินเองบ้านๆ นี่หัวกุ้ง
แล้วจอนมาแบบ
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเกาหลีเขากิน สัตว์หวานโหดโหด
เดี๋ยวลองชิมอันนี้นะ อืม ดิบดิบเลยนะครับผม โอ้ อืม สีน่ากินมันสุดยอด มา
หม้อกระกินเนี่ยแบบว่าปลาหมึกมันต้องปิ้ง
มาครับ เราจะปิ้งปลาหมึกละ โควิดก็กลัวนะครับผม แทบจะไม่กล้าออกไปไหน นี่เราก็จะไม่ให้มันสุกเกินนะครับผม เราก็จะให้มันแฉะๆหน่อย อมน้ำนิดหน่อย ขาวจั๊วะแล้วนะครับผม นี่พอละ ประมาณนี้ สุกประมาณนี้ พอ สี สีมันก็จะประมาณนี้นะครับผม อืม อันนี้เราก็เหลือสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องรอก่อน จะสุกละ น่ากินไหมครับผม พอนะครับ แค่นี้พอ อืม อาหารพวกนี้ก็ อืม น่ากินไหมครับทุกคน อืม แช่ไปก่อนนะครับผม เราจะซอยมันอีกทีนึงนะครับ อืม นะ นี่ อันนี้เราจะแบ่งครึ่งเลยนะครับผม อืม พอดีคำครับ อันนี้พอดีคำ พอดีคำผมนะครับ นี่ อันนี้พอดีคำผมนะครับ อืม ไป เดี๋ยวเราจะเอาไปกินนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน ไปครับ อาหารพร้อมเสิร์ฟ โอ้โห อืม สุดยอด อันนี้ขาดไม่ได้นะฮะ <laughs> ไว้เราไปเสาะหาหน้าก่อน
ต้มกินน้ำซุป
อ่า สวบ อันนี้น้ำนะครับ นี่ ไม่มีก็ ไม่อร่อยนะครับ กุ้งเผา
กุ้งตัวน้อยเนาะมาได้เอากุ้งตัวใหญ่นั่นมาพอสักคำ
อืม
กินนี่ก็นี่มันไม่ค่อยสด
ถึงเวลารับประทาน ร้อนชิบหาย
อุ้ย เดี๋ยวไม่นี่กะ แล้วก็พัดลมมากับเบิด เจริญพรคุณลุง
ไม่ได้เปิด
เกิน
เอาพัดลมมาเสียบเราไม่ได้เปิดใช่ไหม
อืม ของโปรเทส
นี่ครับ
แต่พอหนังตัวอย่างดูดีก่อน
นี่
พอซีรีส์ไปตัวกินเลย ไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ
แค่นี้พอ ทีละนิดครับ กินเยอะเดี๋ยวเมาเร็ว สุดยอด มะกล้วยเตด มาครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด อืม เยี่ยม นะฮะ กุ้งเผาฮะ ถ้าจะให้อร่อยนะครับ ไม่ต้องเอาเปลือกมันออกนะครับผม กินไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่อะไรนะฮะ ขี้เกียจแกะ มาครับ อร่อย ชิมทุกอย่างเลย อันนี้นะครับ กุ้ง ทีแรกจะทำกุ้งแช่น้ำปลานะครับ ไม่ทำละ จิ้มเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ด รสเด็ดครับผม มีอะไรยังไม่ได้ชิม ชิมหมดทุกอย่างแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวกินให้หมดนี้ก่อนนะครับ <laughs> แล้วเจอกันวันใหม่นะครับผม ขอตัวกินก่อน บ๊ายบาย อืม